พี่ปูเป็นมีอาการของโรคมะเร็งด้วยนะคะอันนั้นมันเกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
ครับ คือตั้งแต่ปี 59อะครับ
จะบอกว่าเป็นระยะสุดท้าย
อ๋อ
ผมก็สู้มาโดยตลอด ล่าสุดนี่ก็มาเจอวัณโรคอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
คือหนักมากทิ้งทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานความรักหรืออะไรก็ทิ้งหมดเลย
อือฮึ การใช้ชีวิตทุกวันอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
โอ้เหนื่อยมากแค่เดินเนี่ยไปเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยบางครั้งต้องมีคนเดินตาม
อือฮึ
เคยมีล้มในห้องน้ำ
กี่วันคะที่พี่ปูเป็นรู้สึกว่าร่างกายฉันมัน refresh มันรู้สึกดีขึ้น
15 วันเล่นกับหลานบ้างอะไรบ้างมันก็เหนื่อยน้อยลง
อืม
มันก็ซอฟต์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะพี่ปูเป็น
4ครับ
อาการของโรคมะเร็งนี่ก็คือ
สงบหมดทุกอย่าง
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอท่าบ่อค่ะจังหวัดหนองคายค่ะคลิปนี้นะคะใครนะคะที่มีอาการของโรควัณโรคนะคะหรือว่าปอดมีแผลต่างๆนะคะเคสนี้ผ่านเรื่องราวมาเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าที่ผ่านมานะต้องเจอกับอะไรมาบ้างนะแล้วผลกระทบของมันทำให้ลูกค้านะคะต้องทรมานแค่ไหนแต่ตอนนี้นะคะเมื่อทานบาลานซ์ UCore เข้าไปนะคะไปช่วยฟื้นฟูนะคะไปช่วยลูกค้าอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เดี๋ยวัช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
บ ผมปูเป็นมานิสากินดาวงศ์ครับตอนนี้อายุ
ค่ะ
42
ค่ะ
ครับผม
พี่ปูเป็นค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ที่หนูเกริ่นไปว่าพี่ปูเป็นมีอาการของโรคมะเร็งด้วยนะคะอันนั้นมันเกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
ครับ ครับ คือตั้งแต่ปี 59อะครับผมก็สู้มาโดยตลอด
อือฮึ
ก็คือรู้ผีรู้คนมาตลอด
อืม
แล้วก็พอเริ่มดีขึ้นก็กลับไปทำงานได้สักพักหนึ่งล่าสุดนี่ก็มาเจอวัณโรคอีกรอบหนึ่งด้วยความที่ปอดเรามีแผลอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นภูมิต้านทานมันก็เลยต่ำ
ทีนี้อาการมันจะหนักกว่าคนปกติป่ะคะเพราะว่าเราเคยมีภาวะของโรคมะเร็งแล้วนะคะ
ใช่ คือหนักมากหนักมากจนกระทั่งทิ้งทุกอย่างนะคือไม่เอาไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานความรักหรืออะไรก็ทิ้งหมดเลยตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านคือไม่เอาอะไรแล้ว
อือฮึ ทำไมตอนนั้นเราถึงรู้สึกว่าอยากจะทิ้งทุกอย่างเลย
มันชีวิตคนเราน่ะเนาะไม่รู้จะไปดิ้นรนอะไรมากมายไงมีอย่างเดียวคืออยากจะใช้ชีวิตให้นานที่สุดแล้วก็อันไหนที่ไปเจอยาตัวไหนที่เขาว่าดีเราก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็ซื้อมาทาน
อือฮึ พี่ปูเป็นบอกว่าพอหลังช่วงโควิดปอดก็มีแผลอยู่แล้วการใช้ชีวิตทุกวันอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้เหนื่อยมากไม่ใช่คนปกติคือมันเหนื่อยทำอะไรไม่ได้แค่เดินเนี่ยไปเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยบางครั้งต้องมีคนเดินตาม
อือฮึ อือฮึ นะคะ
ถึงขนาดนั้นเลยค่ะ
เคยมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะ
เคยมี ล้มในห้องน้ำ
อา
อยู่ๆมันก็บุบไปแล้วบางครั้งอาจจะนั่งอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันจะมีเสียงวีดขึ้นมาแล้วก็เหนื่อย
อือฮึ
คือเราหายใจไม่ได้
อือฮึพี่ปูเป็นเชื่อในคำว่าการไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
เชื่อครับผม
เมื่อก่อนนะคะเชื่อในอาหารเสริมไหมคิดว่ามันจะช่วยเราได้ไหม
เออก็เป็นคนเชื่อในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเอ้ยต้องใครว่าดีก็ดีหมดอะไรเงี้ยแต่ก็ไปหาข้อมูลศึกษาดูก่อน
อะฮะ อือฮึ อือฮึ
ก่อนที่จะตัดสินใจมากินหรือมาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันนะพี่ปูเป็นบอกว่าดูตัว Balance UCore มานานแล้วแต่ว่าไม่ได้สั่ง
ใช่ ใช่ครับ
นะทำไมคะเล่าให้ฟังหน่อย
คือคนเราบางครั้งอาจจะมองว่าแพงคือถ้าแพงแล้วถ้ามันดีก็ไม่เป็นไร
อา อะฮะ
อ่ะก็คุ้ม
ค่ะ
แต่ก็ยังบอกละราคามันค่อนข้างสูง
อืม
บางคนอาจจะแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยรายได้มันจะไม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือถ้ารายจ่ายมันเยอะๆก็ไม่สามารถที่จะซื้อตัวนี้มากินไม่รู้มันดีจริงหรือไม่จริง
อือฮึ อาเข้าใจ
คนเราก็จะประมาณนั้นแต่ด้วยความที่มันไม่มีอะไรที่จะต้องลองนะมันลองมาหมดแล้วก็เหลือแต่ตัวเนี้ย
ค่ะ อืม ก็คือถึงจุดที่อะลองก็ลองวะอย่างงั้นน่ะ
ใช่อะไรลองก็ลองปะ
ครั้งแรกพี่ปูเป็นลองสั่งมากี่กระปุกก่อนคะ
กระปุกเดียวค่ะ
กระปุกหนึ่งนะคะแล้วทานวันละกี่เม็ดคะ
ครับ 2
ทานวันละ2เม็ดนะคะประมาณกี่วันคะที่พี่ปูเป็นรู้สึกว่าร่างกายฉันมัน
ครับเช้าเย็น
refresh มันรู้สึกดีขึ้น
15 วัน
กระปุกหนึ่งพอดี
ครับ
คำว่ามันดีขึ้นให้พี่ปูเป็นช่วยขยายความตรงนี้หน่อย
คือหนึ่งปกติเราเดินไปเนี่ยมันเหนื่อย
อา
มันอะไรอย่างเงี้ยมันหอบถ้าเจออากาศกดมากๆมันก็จะแบบเหนื่อยมากๆอ่ะ
ค่ะค่ะ
บางทีก็เล่นกับหลานบ้างอะไรบ้างมันก็เหนื่อยน้อยลง
อืม
มันก็ซอฟต์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะพี่ปูเป็น
4ครับ
4กระปุกนะคะแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ตอนนี้เหรอจากที่หมอนัดก็ไม่ต้องนัดแล้วฝ้าก็ลดลง
อืม
จากร่องรอยที่มันลึกมันก็
ตื้นขึ้นอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนจะมีการฟื้นฟูปอดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็สามารถเล่นกับหลานๆหรือ กิจกรรมหนักๆได้บ้าง
เอออะฮะ สามารถใช้ชีวิตประจำวันปกติได้
ใช่ครับ
นะคะก็โอ้โฮดีมากเลยดีใจด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ
ถามพี่ปูเป็นอีกนิดหนึ่งว่าเรื่องอาการของโรคมะเร็งนี่ก็คือ
สงบหมดทุกอย่าง
เออตอนนี้ร่างกายแข็งแรงก็พี่ปูเป็นนะดูปกติดูสดใสร่าเริงน่ารักมากเลยนะดูไม่เป็นอะไรเลย
ครับ ฮะ ฮะ <laughs> ครับ
นะคะใครนะคะที่มีภาวะของโรคปอดแล้วอยากจะฟื้นฟูร่างกายตัวเองอยากให้พี่ปูเป็นนะคะช่วยฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้เผื่อเขาหาข้อมูลนะคะ
ครับ ลองไปเหอะการลงทุนกับตัวเราเอง
ค่ะ
อย่าคิดว่ามันแพง
ค่ะ
ลองแล้วเรารู้สึกดีเราก็กินต่อเปิด
ค่ะ
ใจให้คือบางครั้งยาโรงพยาบาลไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ
แต่ยาตัวนี้มันจะไปเสริมภูมิให้เรามากขึ้นเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติและที่สำคัญคนที่มีสภาวะปอดไม่แข็งแรงหรืออะไรกำลังใจอย่าเสีย
อืม อืม อืม
ทั้งกำลังใจและยามันจะบวกกันเราก็จะหายเป็นปกติ
<unintelligible> อืม เต็ม10คะแนนพี่ปูเป็นให้ Balance U กี่คะแนนดี
<laughs> ให้เป็น30เลย
โอ้
คือยอมรับว่ามันดีจริงๆ ยอมรับว่าดีจริงๆใช่
นะคะ แล้วถ้าใครถามว่าพี่ปูเป็นหน้าม้าให้ Balance UCore หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เพราะคนนี้ไม่เป็นหน้าม้าให้ใครเป็นอันขาด <laughs> ใช่
โอเคก็ขอบคุณพี่ปูเป็นมากนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะน้องชิวก็เลยเอา Balance UCore นะคะมามอบให้พี่ปูเป็นนะคะอีก 3กระปุกเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็สุขภาพปอดของพี่ปูเป็นต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ
ได้ ได้ ครับผม
ใครนะคะที่มีอาการนะคะเกี่ยวกับปอดนะคะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆอย่าปล่อยให้เป็นนานๆนะคะพยายามดูแลรักษาร่างกายกันนะคะสามารถนะคะสั่งซื้อ
ใช่
Balance UCore นะคะไปเป็นของขวัญไปฝากคนที่คุณรักได้นะคะที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ Balance UCore นะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องฝากไว้หนึ่งข้อคิดแล้วกันค่ะว่าต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะวันนี้นะคะชิวและพี่ปูเป็นนะคะขอลาไปพร้อมกับ Balance UCore นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่เคยแบบคิดว่าตัวเองจะเจอแบบ
อืม
สภาวะแบบนี้
ครับ
ตอนนั้นสูบบุหรี่เหรอหรือว่าไม่ได้
ไม่นะ น่าจะแบบบุหรี่มือสอง
อ๋อ
มาแต่ด้วยความที่คนที่อยู่ข้างกายเราเนี่ย
ครับ
จะสังเกตผิดปกติตรงที่ทำไมน้ำหนักลดลงเร็วสองผิวนี่คนละผิวแบบนี้นะ
อืม ค้ำเลยนะ
ผิวคล้ำเลยนะ
ค้ำผอมเลย
คล้ำผอมมาก
ตอนดู UCore ที่ยังไม่ซื้อนี่คือนานนานไหมครับกว่าจะซื้อ
ก็ตั้งแต่พอป่วยนะ
ครับ
ก็ค้นหาข้อมูลอะไรที่
ค่ะค่ะ
อืม
มันเกี่ยวกับปอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่น
อืม แล้วอย่างพอมาทาน UCore แล้วต่างไหมครับ
คือมันต่างตรงที่ปกติคือเหนื่อยอากาศอย่างเงี้ยไม่ได้นะก็พอมากินตอนเนี้ย
อืม
เล่นกับหลานได้บางทีก็เตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยกับหลานๆอยู่นี้ได้พอช่วงเขากลับมาจากโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าตอนที่พี่หาอาหารเสริมทานพี่ค่อยๆทาน
แล้วตัวหนึ่ง
ไล่ไล่ระดับไป
ใช่ใช่
อารมณ์แบบว่าซื้อ300ก่อน
อ่า
ไม่ได้ก็มา600
600ใช่ใช่ประมาณนั้นเออ
แล้วก็มาอ๋อ UCore เป็นตัวที่เท่าไหร่ครับ
เออเป็นตัว น่าจะ7-8ตัวนะ
แต่ก็ถ้าเกิดรู้ว่า
ก็น่าจะซื้อตั้งนาน
นี่ ทุกคนพูดหมดได้หมดเลยก็เกิดรู้ว่า
ใช่ ก็น่าจะซื้อตั้งนานบางครั้งไอ้ซื้ออย่างอื่นมากกว่านั้นน่ะ
เป็นคำพูดลูกค้าเลยนะ
หลายๆคน ก็ยังคิดว่าแพงราคาเท่านี้ถ้าเกิดกินแล้วมันไม่หายเขาจะ
ไม่ดี
เออ
มองว่าแพงเลย
ก็รู้สึกแบบเอ้ยเสียดายอะไรประมาณนี้คนเรา
เออใช่ อืม
ส่วนใหญ่คนเราจะชอบที่แบบว่าถ้าลงทุนกับตัวเองหรืออะไรเนี่ยจะคิดว่าแพง
อืม อืม
อืมครับ
ถ้ายังไม่สุดๆจริงๆเนาะอืม
ใช่ สู้มะเร็งมาตั้งแต่ปี59คิดดูดิ
อืม
อืม
แต่ตอนนั้นที่เจอก็คือระยะแรก
คือ
มันมีระยะ
ถามว่า อย่าได้แรกไหม จะบอกว่าเป็นระยะสุดท้าย
อ๋อ
โอ้
อุ้ยปี 59
ถึงขั้น ใช่ถึงขั้นกับนอนแบบติดเตียงแม้กระทั่งเนี่ย แก้วกินน้ำเนี่ย
อืม
หยิบเองไม่ได้นะ คือมันไม่มีแรง
อ๋อโห
และข้าวนี้ไม่ได้กินมา2 ปีแล้ว ข้าวที่เรากินปกตินี่ไม่ได้กิน2 ปี คำถามที่ทุกครั้งที่ไปหาหมอ
อืม
คือหมอครับผมกินยาเนี่ยผมจะหายไหม
อืม
อืม
ผมมีโอกาสหายไหม
อืม
อืม
ถ้าหมอบอกว่าแค่ประคองหรืออะไรนี่ก็คือจะหยุดทุกอย่างเพราะนี่เป็นคนใจเด็ดอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
จะหยุดแล้วก็จะเที่ยวถ้าจะอยากไปไหนเราก็จะไปความคิด
อ๋อใช้ชีวิตให้เต็มที่แล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยอืมแล้วหมอว่าไงพี่
ประมาณนั้น หมอบอกว่าถ้าหนึ่งคือเราไม่ดื้อ
เออ
ทำตามหมอ
อืม
กินตามหมอที่สั่งไว้อะไรเงี้ย
เออ
ก็จะมีโอกาสกลับมาหาย
อ๋อก็อ๋อก็ยังมีโอกาสอยู่
ใช่เพราะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็จะให้ความร่วมมือกับหมอเพราะปกติครั้งแรกนี่จะงอแง
อ๋อ อืม
ยานี่ค่อนข้างกินลำบากมาก
โหแต่ระยะสุดท้ายแล้วทุกวันนี้อาการดีขึ้นไหมคะก็คือ
อืม เออไม่เหมือนคนเป็นมะเร็ง
ดีเลย
ไม่เหมือน
ระยะสุดท้าย
คือคนที่ไปเยี่ยมนี่นะ
ดูฟิต
ไปเยี่ยมนี่เขาจะ ทุกคนญาติพี่น้องเนี่ยจะทำใจแล้วก็แอบร้องไห้
อืม อืม
อืม
เออ
แอบร้องไห้เพราะว่าไม่อยาก
เราต้องทำใจเตรียมไว้แล้วเนาะ
ไม่ให้เห็นไงอ่า
ไม่ให้เห็นแต่รู้ว่าบางครั้งคนที่ดูแลเนี่ยเขาก็ร้องไห้นะ
อืม อืม
ครับ
แต่เราก็พยายามใจเราไม่เสีย
สู้
อืมอืม
อืม
ในหูเนี่ยหมอบอกว่าหายค่ะ
มันอยู่ได้ด้วยกำลังใจจริงๆใช่ไหมคะโรคมะเร็งใช่ไหมคะ
อืม
ถูก 50% คือยาอีก 50% คือกำลังใจไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคนในครอบครัวการที่สำคัญคือใจเราด้วยนะ
อืม
อืม
ใจเราห้ามเสีย
อืม ทานอะไรก็ถามหมอตลอดไง
ใช่ค่ะ
ก็คืออย่างทานพวกอาหารเสริมก็ถามตลอดไหมฮะ
ใช่ ใช่
อ๋อก็คืออันหมอก็อนุญาต
เขาก็บอกว่าคือมันเกี่ยวกับอะไรบ้างเขาก็ส่งให้เขาดูเขาก็บอกโอเคนั่นก็
อืมอ๋อ อ๋อหมอ
อ๋อ
คือมัน
อ๋อ
คือเรา
หมอก็ไม่ได้แอนตี้อาหารพวกอืม
ไม่แอนตี้หมอก็บอกว่าคือถ้ามันจะไป
อืม
ช่วยปอด
อืม
ส่วน
ฟื้นฟูปอด
อ่ ไปเสริมให้เราแบบอะไรอย่างเงี้
ครับ อ๋อหมอ
อืม
ยก็ให้กินแต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นที่ตัวที่มะเร็งชอบเขาก็จะไม่ให้กินอย่างเช่นพวกน้ำตาลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อืม อ๋อ อืม
อืมอืม
อืม
อ๋ออันนี้ก็คือเหมือน
น้ำตาลนะจ๊ะมะเร็งชอบ
อันนี้ก็คือเหมือนส่งไปปุ๊บหมอก็บอกว่าโอเคกินได้ใช่ไหมครับ
<chuckles>
ก็เรา
อ๋อ
ก็กินได้เพราะหนึ่งคือผ่านขั้นตอนที่วิกฤตมาแล้วหมอบอก
หมออนุญาต เออ
อืม
ตอนนี้ก็คือเพียงแต่เราเสริมให้มัน
เออ อืมอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย